ฝึกอ่านคำสระอี วันนี้คำสระอีของพวกเราขึ้นเครื่องบินมาค่ะ เด็กๆจะต้องอ่านคำสระอีบนเครื่องบินที่บินผ่านมาให้ทันเวลานะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเริ่มกันดีกว่าค่ะ เครื่องบินลำแรกมาแล้ว เด็กๆอ่านได้ไหมคะ ว่าคำสระอีคำนี้เป็นคำว่าอะไร เยี่ยมมากค่ะ งออีบองีบ เราไปดูคำถัดมากันเลยนะคะ ดออีดอดีด ทออีมอทีม ซออีกอซีก ขออีดอขีด ปออีนอปีน หออีบอหีบ ลำนี้เป็นลำสุดท้ายแล้วนะคะเด็กๆ อ่านออกเสียงให้ดังฟังชัดเลยนะคะ รออีบอรีบ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ตอนนี้เด็กๆ เรียนรู้สระอี และวิธีการสะกดคำสระอีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขยันฝึก ขยันอ่าน และเด็กๆจะสามารถอ่านภาษาไทยได้คล่องแน่นอนค่ะ